สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการล่าง ซี เอช ฮะพบกันอีกครั้งในเกม War Robot ครับผม ซึ่งครั้งนี้เป็นกิจกรรม Give Away ฮะ เนื่องจากว่าผมเองครับมาพลาดไปนะทุกคนก็คือเพิ่งเห็นกิจกรรม Give Away ครั้งล่าสุดครับ ซึ่งมันจะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ ย้ำอีกทีนะ คลิปนี้เป็นกิจกรรม Give Away ที่จะทำการแจกครับไอเทมหรือของต่างๆในเกมให้กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งครั้งนี้ครับจะแจกปืนกรดนะครับ Ruiner นะครับผมนะปืนกรด Ruiner รุ่นเบต้านะครับเป็นปืนกรดของไททันนั่นเองครับ ครั้งนี้แจกทั้งหมด สี่ รางวัล ซึ่งน้อยมากๆนะทุกคนแค่ สี่ รางวัลเท่านั้นครับ จึงทำให้ผมนั้นไม่สามารถที่จะแยกมาแจกให้กับสมาชิกได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ทำทำการไลฟ์ในการแจกนะ แล้วก็ติดธุระด้วย ซึ่งครั้งนี้นะครับจะแจกทั้งหมด สี่ รางวัลนะครับ ให้กับบุคคลทั่วไป แล้วก็สมาชิกเข้ามาร่วมกิจกรรมกันในคลิปนี้นะครับ เจ้า Ruiner เนี่ยเป็นปืนกดนะยิงในระยะ ห้าร้อย เมตรนะครับ อัปเดตใหม่จะมีการอาจจะมีการปรับนะครับ อัตราการยิงให้ให้ห่างขึ้นนั่นเองนะปกติมันจะยิงเร็วใช่ไหมตุ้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 มอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ยิงช้าลงไปนิดนึงนะครับ อ่าสำหรับเจ้า Ruiner ใครเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นกติกาเอาไว้ให้นะครับ เหมือนเดิมนะ นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย นะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ต้องการดีเจมนะครับ เพื่อที่จะทำการไปแลกไอเทมนะครับ ต่างๆในเกมก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตรงส่วนของคำอธิบายนะเพื่อจะเอาไปแลกดีเจมนะครับ แล้วก็เอามาแลกไอเทมต่างๆ ที่อยู่ในเกมนะครับ ก็สามารถทำได้ นะครับพอกดเลือกซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กด support ช่องด้วยนะครับ ตรงกล่องของขวัญด้านบนขวามือนะครับ ก็กดใส่โค้ด R U N G C H ครับ หรือถ้าน้องๆคนไหนเติมไม่เป็นเติมไม่ได้ สามารถทักลิงก์เฟซเข้ามาปรึกษา ผมก็จะช่วยเติมให้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ร้านเติมเกมนะทุกคน เป็นครีเอเตอร์ของเกมนี้เท่านั้นนะครับ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆนะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็ขึ้น ส่วนค่าใช้จ่ายของเพื่อนๆก็จะมีตามนะครับ ราคาที่ขึ้นในเว็บเท่านั้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้ นะครับ เรามาพูดกันต่อถึงกิจกรรม Give Away นะครับ ก็ ผมก็จะขึ้นกติกาไว้ให้ตรงนี้เลย ขั้นแรกเนี่ยไม่ง่ายเอ้ยไม่ยากครับผมก็แค่กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับการทำคลิปนะครับ กด subscribe ครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆและกิจกรรมดีๆครับ และขั้นตอนต่อไปครับ พิมพ์แฮชแท็กครับ R U N G C H ครับ ย้ำนะแฮชแท็ก R U N G C H ครับ แล้วก็เว้นวรรคหน่อยนะครับผม เว้นวรรคสักนิดนึงให้รู้นะครับ ไอ ดี ของเพื่อนๆ แล้วก็เว้นวรรคครับ แพลตฟอร์มของเพื่อนๆ แล้วก็ข้อความอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆ อยากจะทักทายผมจะสอบถามแล้วก็พิมพ์ข้อความมานะครับ เพียงเท่านี้ฮะเพื่อนๆก็จะมีโอกาสนะครับ ได้รับ นะ ได้รับการสุ่มนะครับ สุ่มแจกนะทุกคนย้ำนะ ได้รับการสุ่มแจกนะครับ มีโอกาสที่จะได้ Ruiner ไปครอบครองนั่นเอง และแน่นอนครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ว่า มันจะเป็นยังไงนะ กิจกรรม Giveaway ทุกครั้งนะครับ ผมก็จะมาเล่นสดๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน ว่าเหตุการณ์ต่างๆมันเป็นยังไง นะครับ Ruiner มันเล่นดีไหมอะไรยังไงประมาณนี้ครับนะเพื่อความบันเทิง เพราะว่าถ้าทำทำคลิปแจกอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะช้าเกินไปเนาะ เอ้ยมันก็จะเร็วคลิปมันจะจบเร็วเกินไปนะครับ นะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าปะ นะครับ อัปเดตใหม่ก็กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับ ทุกคนเรียกได้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ นับถอยหลังกันแบบเป็นชั่วโมงแล้วตอนนี้นะครับ เออ ผมก็ทำเพิ่งทำงานส่วนตัวเสร็จพอดีนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมาเล่นให้เพื่อนได้รับชม แล้วก็ได้มาทำคลิปแม่เมื่อวานก็ไม่ได้ทำคลิปมาหนึ่งทีแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุยกันว่าเป็นยังไง บัตรก็ยังไม่ได้เปิดแล้วทุกคน เออต้องรีบรีบเร่งเปิดบัตรไปเปิดบัตรแล้วนะครับ บัตรเลยเยอะนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆได้ลุ้นบัตรกันยาวๆแน่นอนฮะโอ้ยแตกเลยทุกคนโดดโดดโอ้โดดไม่ทัน จังหวะนี้โดดไม่ทันครับ นะ โดดไม่ทันโดดไม่ทันอ้าว โดดไม่ทันโดดไม่ทันเฮ้ยเกมแรกของวันจะเดี้ยงเลยหรือเปล่าไม่นะไม่นะ นะครับ อย่าเพิ่งเดี้ยงตอนนี้ฮะมาแล้วครับ ดักปะ เขาช็อตได้แล้วก็ช็อตได้ครับ นี่ฮะปับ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 แตกไป ไปก่อนครับ ขยับเลื่อนเคลื่อนที่ฮะ ดูที่ว่าใครออกทางนู้นโดนลุมอยู่ครับสองตัวน่าจะโอเค เฮ้ยฝั่งนี้มา เฮ้ยแตกเลยฮะ เป็นปืน ultimate นะทุกคน นะครับเป็นปืน ultimate นะนะครับ เดี๋ยวก็พอมีการอัปเกรดเอ้ยอัปเดต patch ปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูกันครับว่า หุ่นต่างๆมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเย็นนี้แหละครับผมนะ เออ เออไม่รู้นะถ้าเกิดดึกๆผมมีจังหวะว่างๆก็อาจจะ stream นะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า patch ใหม่จะมาเลยหรือเปล่านะครับ ถ้า patch ใหม่มาเลยเนี่ยผมก็อาจจะมีการ stream ต้อนรับ patch ใหม่กันเย็นนี้นะ นะครับก็สามารถมาร่วมกันได้นะครับยังไงก็ต้องมีอะถ้ามาเย็นนี้ก็พรุ่งนี้อะเอออะไรประมาณเนี้ย นะครับ เอ้ยไปไปไปตอนนี้ทีมยังสูสีอยู่ นะครับ ผมก็บักเรียวเล่นะ นี่ฮะใช้ก่อนครับ ไม่รู้ว่าดูปรับหรือยังนะลืมเข้าไปดูรายละเอียดฮะ นะครับต้องยิงระยะห้าร้อยก่อนละ โดนครับเรียบร้อยคิวไปดิ แรงแน่นอนฮะจังหวะนี้ ดูเหมือนจะอัตราการยิงของเจ้าซับดูเออร์นี่จะยังไม่ได้ปรับนะครับ อย่าลืมนะทุกคนก็มาคอมเมนต์เอาไว้ครับของฟรีนะสมาชิกนี่ก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับเพราะว่า สมาชิกเนี่ยมีโอกาสนะครับได้แล้วได้อีกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นพอเป็นสมาชิกของช่องแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมกันแบบต่อเนื่องนะ นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ ของจะเป็นยังไงก็ช่างนะครับมาร่วมกิจกรรมมีเอาไว้ครับนะมัน nerf ได้มันก็มี buff ได้ในอนาคตนะครับ <laughs> มันไม่แน่นอน นะมี nerf ก็ต้องมี buff นะครับอุ้ยปืนไฟอ่ะ ปืนไฟอ่ะไฟอ่ะอันตรายอ่ะอันตรายอ่ะร้อน ยิงที่มันก่อนเลยกันรอโหลดครับโหลดไม่นาน นี่ครับตอนนี้มันไล่ครับ ตอนนี้มันไล่เพื่อนเราครับ ยิงฮะอือหือดูครับความแรง โดนไฟเผาฮะ ต้องจัดการตรงนี้ก่อน เอาให้เดี้ยงครับเรียบร้อยฮะ เฮ้ยจุดหมดอีกแล้วอะเฮ้ยมาอีกตัวแล้วทุกคน เล็ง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  ยิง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 โอ้โหโดนไฟทุกคนโดนไฟ โดนไฟเอ๊ะทำไมฝั่งเราโดนโดนอะไรเข้าไป นะครับ อ๋อ ไหวไหมนะปัดเรียบร้อยครับ แหม่สไลด์มาเสียท่าเลย นะครับ ต้องเข้าจุดยุทธศาสตร์ฮะ ไม่งั้นแพ้จุดอีกแน่อันนี้ครับ ไฟฮะ ไฟแบบนี้ครับเปิดรอเลยครับผมเข้าขวามือเด้งไปไหน ยิงไป นะครับเขาก็เจ็บนะเราก็เจ็บหนักครับปืนไฟนี่แรงจริงโอ้โหแตกฮะ ปืนไฟนี่แรงจริงนะทุกคน นะครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เอาแล้วไงแต่ฝั่งเราบุกฮะนะครับฝั่งเราเน้นการฆ่าเลยครับผมบุกหน้าดูฮะ จุดเอาที่หลังหรือเปล่า โอ้นี่โอ้โหแตกเลยแล้วหุ่นผมหมดแล้วโอ้โหมีบักเลียวเล่อีกตัวหนึ่งครับอยู่ข้างหลัง นะครับไม่ทันได้ดูนะทุกคนโดนยิงแตกเลยตอนนี้ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือน้อยกว่าก็จริงนะครับแต่ฝั่งเราจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับถ้าโดนเก็บระยะไกลไปเรื่อยๆเนี่ยนี่ฮะโอ้โหแตกครับ อันตรายแล้วนะครับเกมนี้ นะครับผมหมดตัวแล้วทุกคนสงสัย ไม่ได้เล่นสักวันหนึ่งนะครับ เกิ <laughs> ดอาการลวน นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไง ณจังหวะนี้ คะแนนก็คงไม่ดีด้วยนะทุกคนนี่แหละฮะห่างหายไปหน่อยพอไปทำงานก็ เล่นทำให้เล่นไม่ถนัด นะครับ โอ้โหแล้วนี่ครับปืน ultimate ด้วยเออเป็นไง ไม่ธรรมดานะแต่ละคนนะครับ นะปืน ultimate นั้นแรงแน่นอนนะครับแรงอยู่แล้วฮะและยิงยิงแรงยิงเร็วด้วยนะครับ นี่ครับ ดูฮะ ยังไงครับ ดูตัวอื่นกันบ้างเนาะ นะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคน นี่ครับเขาก็ไล่โดดยึดจุดครับด้วยไททันนะครับ บักลีโอเล่นะฝั่งเราก็กำลังวิ่งยึดจุดนะฮะ คือตอนแรกบุกเกินเกินไปนะ ส่วนผมเองเกมนี้ก็ยังยอมรับครับเล่นได้ไม่ดีครับเท่าที่ควรนะ ก็เรียกได้ว่าต่ำกว่ามาตรฐานครับแล้วดูเจ้าเชลโล่ตัวนี้ฮะ แม่เหล็กฮะกำลังวิ่งครับเรียบร้อยโดนแพะไฟฟ้าครับนะ แพะไฟฟ้าก็แรงจี๊ดนะครับช่วงนี้อ้าวเฮ้ยเขาไม่ลงตัวว่าตอนนี้ผู้เล่นเขาเยอะกว่าแล้ว นะครับ นะ ผู้เล่นเขาเยอะกว่าแล้วทุกคน นะครับ ตอนแรกนึกว่าผู้เล่นเขาเหลือน้อยกว่าครับเขาไม่ลงตัวนะทุกคนตอนนี้ก็ลงมาลุมกันแล้ว นะจังหวะนี้ก็ น่าจะแพ้นะงานนี้ นะครับย้ำกันอีกทีนะเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับผมก็เป็นกิจกรรม Give Away ครับแจกปืนกรด นะครับได้ใช้ไปไม่กี่ทีเองเมื่อกี้นะครับ เอ๊ะฝั่งเรามีใครไล่จุดอยู่นะครับ นี่ฮะ แพะครับ แพะยังสู้อยู่ครับ จะไหวไหมเอ่ยเรียบร้อยครับไททันแตกโอ้โหแล้วมีลูกซองครับ เห็นลูกซองเขียวๆครับใครใช้เอ่ย โอ้นี่ครับเป็นลูกปืนผสมครับมีลูกซองกรดแล้วก็ นะครับ มีปืนอะไรอยู่ด้วยเนี่ยเห็นแวบๆนะครับ อือหือแล้วฝั่งของข้ามีแรปเตอร์นะครับ เหลือสองตัวเองครับ อ่ะสู้กันไปครับมาแล้ว มาแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับนะ แม่น่าเสียดายโชว์ความพ่ายแพ้อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้โอเคไม่น่ารอดแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวผมออกไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ แม่ก็แพ้โชว์อีกแล้วครับสำหรับกิจกรรม Giveaway นะมีชนะอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแต่พักหลังนี่ก็เริ่มมาแพ้อีกแล้ว <laughs> นี่ครับกิจกรรมกำลังจะหมดลงนะครับเวลาที่เขียนอยู่ตอนนี้ก็คือสี่ชั่วโมงบัตรผมยังเหลือเยอะเลยนะเดี๋ยวต้องรีบทำคลิปครับนะเปิดบัตรให้กับเพื่อนๆได้รับชมเดี๋ยวเปิดทีเดียวกันให้หมดไปเลยนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับเป็นการส่งท้ายแล้วนะครับไม่เหลืออะไรแล้วนะครับมารอของใหม่กันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมเยอะๆนะจับรางวัลวันที่สิบเก้าครับนะผมจะจับวันที่สิบเก้าตอนกลางวันนะ นะครับที่สิบเก้าวันสุดท้ายนะครับเพราะผมต้องส่งชื่อในวันที่สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นรีบๆกันหน่อยนะทุกคนต้องขออภัยนะครับที่มาช้าด้วยเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย